สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน game Kaiju universe นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น millenium godzilla นะครับ ซึ่งก็เลเวล 43 ล่าของผมนะครับ ราคาอยู่ที่ 20,000 G Cell นะครับ ก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่โหดนะครับตัวนี้ พอดีมีคนขอมานะครับ อยากให้เล่นตัวนี้ ผมจัดให้ ผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยรูปภาพของท่าฟาดหางมันไม่ใช่อย่างนี้นะ ผมคิดไปเองหรือเปล่า ผมคิดไปเองหรือว่า เขาเปลี่ยนจริงๆก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารู้ เซิร์ฟ V ของผมของเกมนี้เนี่ยมันก็หายไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องมารีวิวในเซิร์ฟปกติก็อาจจะโดนหาเรื่อง นี่นะครับท่าเดินธรรมดา โมเดลดีนะครับตัวนี้ โอเคดู skill กันเลยนะครับ skill แรกนะครับ เป็นการข่วนนะครับ ยุบทำเงินนะท่านี้ skill ที่2เป็นฟาดหางครับ อันนี้เป็นฟาดหางแบบทั้งตัวนะครับ damage แรงมากเลยตัวนี้ ถ้าฟาดหางผมก็ชอบนะ คือมันเท่อะคือมันมีเหมือนเอฟเฟกต์ลมนะครับอันนี้ นี่ โอเคมาดูท่าที่3กันเลยนะครับ ท่าที่3ก็ใช้เวลานานนะครับ กว่าจะยิงออกมา เป็นลำแสงนะครับ แต่ว่าก็ยิงนานอยู่เหมือนกัน เป็นลำแสงสีส้มนะครับ damage แรงนะครับ เป็นประกายแบบนี้เหมือนประกายไฟนะครับ เท่มากเลยตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยคือข้อเสียคือ skill ชาร์จนานมากเลยนะครับ คือ skill เนี่ยอาจจะไม่ได้ชาร์จนาน แต่มันนานก็ตอนที่กด skill แล้วรอ skill มันออกมาเนี่ยครับ คือลำแสงเนี่ย skill นานนะครับ กว่ามันจะออกมา แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ เป็นระเบิดนิวเคลียร์มัน ping นะเซิร์ฟนี้ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกันนะครับ คือเซิร์ฟนี้มันอาจจะคือเน็ตอาจจะไม่ดีหรือว่าเซิร์ฟมัน ping ก็ไม่รู้นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ชุบ ตอนเข้ามาแรกๆมันก็จะชอบค้างๆนะครับ โอเค skill สุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย นั่นอะไรอะ เฮ้ย นั่นมันคามาตะยักษ์นี่ โอ้ อันนี้คือ skill นิวเคลียร์นะครับ ก็ชาร์จนานเช่นกัน คามาตะยักษ์อะอะไรกันเนี่ย โอ้โห อะไรอะคามาตะยักษ์ คามาตะ Earth ใช่ไหมเนี่ย ผมอยากได้บ้างอะต้องทำไง ต้องทำไงอะผมอยากได้บ้าง ผมว่ามันน่าจะเป็น bug เกมไม่ก็เป็นความลับของเกมวิธีได้นะครับ หรือไม่ก็เกมเขาให้ฟรี อ่ะ เรียบร้อยจัดการคามาตะ Earth ได้ละ โหคามาตะตัวยักษ์อะครับ เกมเขาอาจจะให้ฟรีหรือเกมเขาก็ เป็นความลับหรือว่าเป็น bug อะไรสักอย่างมาให้นะครับ โอ้โหคามาตะยักษ์อะอย่างเจ๋งอะทุกคนตัวสูงยังกระตึกอะนั่น เฮ้ยเดี๋ยว skill ลำแสงแรงกว่านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ๊ยเจ็บ พอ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 ใจเย็น อ๋อทุกคนครับดูตรงนี้สิครับ คือมันมีคามาตะ Earth มาให้ฟรีๆครับทุกคน เฮ้ยอันนี้อย่างเจ๋ง เนี่ยอันนี้คามาตะคุงปกตินะครับอันนี้คามาตะ Earth เขาให้มาฟรีอ่ะ เฮ้ยโห เจ๋งครับ เจ๋งมากเลย เรากลับมาเข้าเล่นตัวนี้ต่อ คือมันตัวใหญ่มากนะครับแต่ว่าเลือดกับ damage ผมว่าเท่าเดิม มันน่าจะฟาร์มง่ายนะเพราะว่ามันตัวใหญ่น่าจะกินวงได้กว้าง คือผมก็เล่นเกม Kaiju universe มาได้หลายเดือนแล้วแหละ คือผมจำได้ว่ามันมี Godzilla Earth อยู่นะครับที่มันเป็น godzilla 1954แบบตัวยักษ์ อันนั้นเนี่ยผมเข้ามาตอนที่ตัวนั้นมัน remodel มาแล้วนะครับคือผมเริ่มเล่นตอนที่ตัวนั้นมัน remodel มาแล้ว ทืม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 เอ้ย ผมคือ godzilla ยักษ์ครับ ผมคือ godzilla ยักษ์ ผมคือราชาแห่งสัตว์ประหลาดผมจะฆ่าทุกคน โอ้ย เดี๋ยว ราชาแพ้รับคาบเลย เออ เออ เมื่อกี้ตายอย่างสงบไปละ คราวนี้มาลุยใหม่ ผมคือราชาแห่งสัตว์ประหลาด ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถต้านทานผมได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งยุ่งได้ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ช่วยกันหน่อยดิช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยดิช่วยกันหน่อย เฮ้ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าใช้ท่าระเบิดกับตัวใหญ่ๆ ใช้ทีแล้ว โดนเขาฆ่าตายก่อน ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย นี่คือ godzilla ในตำนาน มันมีความฝันที่อยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้ และสิ่งที่เหนือกว่านั้นนั่นก็คือการ ทำลายพระอาทิตย์อย่า พระอาทิตย์ไม่สะทกสะท้านเลย เลิกเล่นดีกว่า มา ถ้าเกิดว่าสู้ระยะประชิดอย่าใช้ลำแสงหรือว่าระเบิดเลย ใช้แค่ท่าฟันกับฟาดหางก็พอ นะเรียบร้อยสบายสบาย นี่ก็คือคำรามนะครับ เฮ้ยคำรามเปลี่ยนไปนี่นา เมื่อก่อนคำรามนี่คือไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เมื่อก่อนก็คล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าสั้นกว่านี้หน่อย ตัวเล็กนะตัวนี้ สักวันผมจะต้องเป็นราชาแห่งสัตว์ประหลาดให้ได้ นี่ไงได้เป็นราชาแห่งสัตว์ประหลาดแล้วถ้าอยากเป็นราชาสัตว์ประหลาดก็ง่ายๆเลยครับ แค่ มี G-Cell 9,500 แล้วก็มาซื้อ 2019 ตัวนี้แค่นี้แหละ ทีนี้คุณก็จะได้เป็นราชาแห่งสัตว์ประหลาดแล้ว ยุบ โอ้ โอ้อ๋อ อ๋อ ลืมเปลี่ยนสีแผงหลังครับก็งงทำไมถึงสีฟ้า สู้กันหน่อยสู้กันหน่อยเออเป็นไง อืม เป็นไง เฮ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย เขา resize ของมันแน่เลย ตัวใหญ่ขึ้น หวัดดี หวัดดี ฉันคือราชา โอ๊ย โดนฟาดหางใส่เลย ผมคือราชานะครับ ก้มหัวให้ผมซะ เขาไปเลย เขาไม่ยอมรับครับว่าเราเป็นราชาแห่งสัตว์ประหลาด งั้นเราก็จะจัดการเขา ฉันคือราชาแห่งสัตว์ประหลาด ฉันคือราชา นี่แน่ ฝ่ายหนึ่ง นี่แน่ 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 ก็บอกแล้วว่าเราเป็นราชาแห่งสัตว์ประหลาดไม่เชื่อ ไม่ยอมก้มหัวให้เรา ก้มหัวให้เราซะ ไม่ตอบ ไปละ เฮ้ย คามาตะเอิร์ธอีกแล้วอ่ะ นี่แน่ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย เขาบอกให้เราหยุดครับ เราไม่หยุด เราจะซ่าต่อไป เราไม่หยุดหรอกนะ โอเค <laughs> เราจะไม่หยุด เฮ้ย โอ้ มุตโตตัวขาว โอ้โอ้ ก็บอกว่าให้ก้มหัวให้เราไง เราคือราชา จงคำนับเราซะ เราตีแรงนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โดนนี้เข้าไปหน่อย โอ้ยลำแสงสีแดง ไม่อยากจะเชื่อว่าราชาสัตว์ประหลาดจะแพ้ให้กับตัวอ่อนๆอย่างนี้ <laughs> เราเป็นสัตว์ประหลาดทุกคนต้องกลัวเราแน่ นายกลัวฉันไหม นายกลัวไหม ไม่ตอบ งั้นจัดการละ ไม่กลัวเราเหรอ ไม่กลัวเราเหรอ โอ๊ย ตีแรงจังเลย โอ๊ย เดี๋ยว ไม่ เราจะตายไม่ได้ ไม่ อ๋อ โอเค ชนะละ สบายใจละ วันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก สาระไม่ได้มีนะครับ มีแต่เล่นไปเพลินๆขำๆ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด like กด share กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนละกันนะ สวัสดีครับ แล้วก็ลืมไปเลย คุณกลัวผมไหม?